กินติสูตร เรื่องโพธิปักขิยธรรมคืออภิธรรม คราวหนึ่ง เมื่อประทับอยู่ที่ป่าชัด ซึ่งเป็นที่บวงสรวงทวยเทพใกล้เมืองกุสินารา พระพุทธองค์ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาเข้าเฝ้าเพื่อรับฟังพระโอวาท ทรงเริ่มด้วยพระดำรัสถามภิกษุเหล่านั้นว่า มีความคิดอยู่ในใจบ้างไหมว่า พระองค์ทรงแสดงธรรมก็เพื่อให้ได้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ หรือเพื่อเป็นนั่นเป็นนี่ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ไม่เคยมีความคิดในใจเช่นนั้นเลย มีแต่คิดกันว่า ทรงแสดงธรรมก็เพื่อให้เกิดประโยชน์เกื้อกูล เพื่ออนุเคราะห์เป็นสำคัญ เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลเช่นนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ธรรมที่ทรงแสดงเพื่อการตรัสรู้ คือสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด สำหรับธรรมเหล่านั้น ขอให้ยินดีพร้อมเพรียงกัน อย่าทะเลาะกัน จงใฝ่ใจศึกษาให้ดี ภิกษุทั้งหลาย เมื่อพวกเธอนั้นสามัคคีกัน ยินดีต่อกัน ไม่วิวาทกัน ใฝ่ใจศึกษาธรรมเหล่านั้นอยู่ ก็อาจจะมีภิกษุสองฝ่าย พูดต่างกันในอภิธรรม อภิธรรมในที่นี้หมายถึงธรรมเจ็ดหมวด มีสติปัฏฐานสี่เป็นต้น ซึ่งมีชื่อว่าโพธิปักขิยธรรม ธรรมฝ่ายปัญญาตรัสรู้ จะเห็นได้ว่าความหมายเดิมของคำว่าอภิธรรม หมายถึงธรรมอันยิ่ง ซึ่งได้แก่ธรรมส่วนพิเศษหรือธรรมส่วนพิสดาร ทำหน้าที่แจกแจงแนวทางปฏิบัติเพื่อการตรัสรู้ ถ้าถือว่าอริยสัจสี่เป็นปัญญาตรัสรู้ ธรรมเจ็ดหมวดนี้ก็คือหนทางไปสู่อริยสัจสี่นั้น เรื่องให้อยู่ข้างภิกษุผู้ว่าง่ายสอนง่าย เมื่อภิกษุมีความเห็นแตกต่างกันในธรรมเจ็ดหมวดนั้น เป็นสองรูปหรือสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างกันโดยอรรถหรือโดยพยัญชนะ ทรงแนะนำว่า ถ้าเห็นว่ารูปใดเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายกว่าให้เข้าไปหาภิกษุรูปนั้น คำว่าว่าง่ายสอนง่ายกว่าแปลจากคำบาลีว่า สุวัจจตโรหมายถึงภิกษุผู้มีลักษณะเชื่อฟังคำสอนด้วยความเคารพ ไม่หัวดื้อไม่โอ้อวด แล้วบอกกล่าวเธอว่า อะไรที่เป็นความเห็นแตกต่างกันโดยอรรถและโดยพยัญชนะ ก็ให้ถือว่าเป็นความเห็นที่แตกต่างกัน อย่าถึงกับต้องวิวาทกันเลย กับภิกษุรูปอื่นๆก็เหมือนกัน ให้เลือกเข้าหาภิกษุผู้ว่าง่ายสอนง่ายเข้าไว้ แล้วบอกกล่าวอย่างเดียวกัน โดยวิธีนี้ ขอให้พวกเธอจำข้อที่ภิกษุทั้งสองฝ่ายนั้นถือผิด ว่าเป็นข้อผิด เมื่อจำไว้ถูกต้องแล้วก็พึงกล่าวแต่ข้อที่เป็นธรรมเป็นวินัย ในกรณีที่ภิกษุสองฝ่ายมีความคิดเห็นต่างกันโดยอรรถ แต่ลงกันได้โดยพยัญชนะ หรือมีความเห็นตรงกันโดยอรรถแต่ต่างกันโดยพยัญชนะ ก็ทรงแนะนำให้เข้าหาภิกษุผู้ว่าง่ายสอนง่ายกว่าและปฏิบัติอย่างเดียวกัน สรุปว่าทรงให้หลีกเลี่ยงการวิวาทกันด้วยความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ในเรื่องพระธรรมวินัยโดยประการทั้งปวง เรื่องวิธีคิดก่อนโจทย์อาบัติภิกษุอื่น เมื่อมีภิกษุรูปหนึ่งต้องอาบัติ ก่อนจะโจทย์อาบัติภิกษุรูปนั้นทรงแนะนำว่า อย่าเพิ่งโจทย์ในทันทีทันใด ให้พิจารณาดูภิกษุรูปนั้นก่อนว่าเป็นบุคคลเช่นใด โดยประทานหลักการไว้5ข้อคือ 1. โจทย์ไปแล้วไม่เกิดความยุ่งยากแก่ตัวเองและไม่ขัดข้องหมองใจแก่ผู้ถูกโจทย์ เพราะเธอไม่เป็นคนมักโกรธไม่ผูกโกรธไม่ถือทิฏฐิ ยอมออกจากอาบัติแต่โดยดี สามารถที่จะช่วยให้ออกจากอกุศล มาอยู่ในกุศลได้อย่างนี้ควรโจทย์ 2. โจทย์ไปแล้วจะเกิดความยุ่งยากแก่ตัวเอง ผู้ต้องอาบัติจะขัดเคืองใจ เพราะเธอเป็นคนมักโกรธ แต่เธอก็จะออกจากอาบัติแต่โดยดี สามารถที่จะช่วยให้ออกจากอกุศล มาอยู่ในกุศลได้ ความยุ่งยากของตัวเองและความขัดเคืองใจของผู้ต้องอาบัตินั้นเป็นเรื่องเล็กน้อย การที่ช่วยให้เธอออกจากอกุศล มาอยู่ในกุศลเป็นเรื่องใหญ่กว่าอย่างนี้ก็ควรโจทย์ 3. โจทย์ไปแล้ว ความยุ่งยากจะเกิดแก่ตัวเอง และผู้ต้องอาบัติจะไม่ขัดเคืองใจ เพราะเธอเป็นคนไม่มักโกรธ สามารถจะช่วยให้เธอออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลได้ ความยุ่งยากที่จะเกิดแก่ตัวเองนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อย เรื่องที่จะช่วยให้เธอออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลยิ่งใหญ่กว่า อย่างนี้ก็ควรโจทย์ 4. โจทย์ไปแล้ว ความยุ่งยากจะเกิดแก่ตัวเอง ทั้งผู้ถูกโจทย์ก็จะขัดเคืองใจ เพราะเธอเป็นคนมักโกรธ ยากที่จะออกจากอาบัติ แต่ก็คิดว่าจะสามารถช่วยให้เธอออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลได้ ความยุ่งยากที่จะเกิดแก่ตัวเอง และความขัดเคืองใจของผู้ถูกโจทย์เป็นเรื่องเล็กน้อย เรื่องที่ยิ่งใหญ่กว่า คือการช่วยให้เธอออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศล อย่างนี้ก็ควรโจทย์ 5. โจทย์ไปแล้ว ความยุ่งยากจะเกิดแก่ตัวเอง และผู้ถูกโจทย์ก็จะขัดเคืองใจ เพราะเธอเป็นคนมักโกรธ ยากที่จะออกจากอาบัติ ทั้งคิดว่าไม่สามารถจะช่วยให้เธอออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลได้ อย่างนี้ต้องไม่ละเลยอุเบกขาในภิกษุประเภทนี้ คือให้วางใจเป็นกลาง เรื่องวิธีระงับการวิวาทบาดหมางระหว่างภิกษุด้วยกัน ตรัสสอนต่อไปว่า เมื่อเกิดการพูดยุแย่ ตีเสมอกันด้วยทิฏฐิ ผูกใจเจ็บกัน ไม่เชื่อถือกัน ไม่ยินดีต่อกัน ให้เข้าไปหาภิกษุผู้ว่าง่ายสอนง่าย แล้วบอกกล่าวว่า การที่เป็นกันเช่นนั้น ถ้าพระสมณะหมายถึงพระพุทธองค์ทราบเข้า ก็จะทรงติเตียนเอาได้ เมื่อมีภิกษุอื่นๆถามว่า การที่ภิกษุเป็นกันเช่นนี้ จะทำนิพพานให้แจ้งได้หรือไม่ ก็จะต้องตอบว่าเป็นไปไม่ได้ และเมื่อภิกษุสามารถทำให้ภิกษุด้วยกัน ซึ่งมีความบาดหมางต่อกัน ให้ออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลได้สำเร็จแล้ว เมื่อถูกถามว่าทำสำเร็จแล้วหรือ ทรงแนะนำให้ตอบว่า เรื่องนี้ข้าพเจ้าได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ทรงแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้า เมื่อได้ฟังธรรมของพระองค์แล้ว ข้าพเจ้าก็ได้กล่าวแก่ภิกษุเหล่านั้น ภิกษุเหล่านั้นได้ฟังแล้ว ก็ออกจากอกุศลดำรงอยู่ในกุศล ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุตอบอย่างนี้ ชื่อว่าไม่ยกตน ไม่ข่มคนอื่น เป็นการกล่าวธรรมที่ถูกต้องตามธรรม และการกล่าวตามกันอันชอบด้วยธรรมใดๆ ก็จะไม่ถูกตำหนิได้ จบกินติสูตร กินติสูตร เรื่องโพธิปักขิยธรรมคืออภิธรรม คราวหนึ่ง เมื่อประทับอยู่ที่ป่าชัด ซึ่งเป็นที่บวงสรวงทวยเทพใกล้เมืองกุสินารา พระพุทธองค์ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาเข้าเฝ้าเพื่อรับฟังพระโอวาท ทรงเริ่มด้วยพระดำรัสถามภิกษุเหล่านั้นว่า มีความคิดอยู่ในใจบ้างไหมว่า พระองค์ทรงแสดงธรรมก็เพื่อให้ได้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ หรือเพื่อเป็นนั่นเป็นนี่ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ไม่เคยมีความคิดในใจเช่นนั้นเลย มีแต่คิดกันว่า ทรงแสดงธรรมก็เพื่อให้เกิดประโยชน์เกื้อกูล เพื่ออนุเคราะห์เป็นสำคัญ เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลเช่นนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ธรรมที่ทรงแสดงเพื่อการตรัสรู้ คือสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด สำหรับธรรมเหล่านั้น ขอให้ยินดีพร้อมเพรียงกัน อย่าทะเลาะกัน จงใฝ่ใจศึกษาให้ดี ภิกษุทั้งหลาย เมื่อพวกเธอนั้นสามัคคีกัน ยินดีต่อกัน ไม่วิวาทกัน ใฝ่ใจศึกษาธรรมเหล่านั้นอยู่ ก็อาจจะมีภิกษุสองฝ่าย พูดต่างกันในอภิธรรม อภิธรรมในที่นี้หมายถึงธรรมเจ็ดหมวด มีสติปัฏฐานสี่เป็นต้น ซึ่งมีชื่อว่าโพธิปักขิยธรรม ธรรมฝ่ายปัญญาตรัสรู้ จะเห็นได้ว่าความหมายเดิมของคำว่าอภิธรรม หมายถึงธรรมอันยิ่ง ซึ่งได้แก่ธรรมส่วนพิเศษหรือธรรมส่วนพิสดาร ทำหน้าที่แจกแจงแนวทางปฏิบัติเพื่อการตรัสรู้ ถ้าถือว่าอริยสัจสี่เป็นปัญญาตรัสรู้ ธรรมเจ็ดหมวดนี้ก็คือหนทางไปสู่อริยสัจสี่นั้น เรื่องให้อยู่ข้างภิกษุผู้ว่าง่ายสอนง่าย เมื่อภิกษุมีความเห็นแตกต่างกันในธรรมเจ็ดหมวดนั้น เป็นสองรูปหรือสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างกันโดยอรรถหรือโดยพยัญชนะ ทรงแนะนำว่า ถ้าเห็นว่ารูปใดเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายกว่า ให้เข้าไปหาภิกษุรูปนั้น คำว่าว่าง่ายสอนง่ายกว่า แปลจากคำบาลีว่า สุวัจจตโร หมายถึงภิกษุผู้มีลักษณะเชื่อฟังคำสอนด้วยความเคารพ ไม่หัวดื้อไม่โอ้อวด แล้วบอกกล่าวเธอว่า อะไรที่เป็นความเห็นแตกต่างกันโดยอรรถและโดยพยัญชนะ ก็ให้ถือว่าเป็นความเห็นที่แตกต่างกัน อย่าถึงกับต้องวิวาทกันเลย กับภิกษุรูปอื่นๆก็เหมือนกัน ให้เลือกเข้าหาภิกษุผู้ว่าง่ายสอนง่ายเข้าไว้ แล้วบอกกล่าวอย่างเดียวกัน โดยวิธีนี้ ขอให้พวกเธอจำข้อที่ภิกษุทั้งสองฝ่ายนั้นถือผิด ว่าเป็นข้อผิด เมื่อจำไว้ถูกต้องแล้ว ก็พึงกล่าวแต่ข้อที่เป็นธรรมเป็นวินัย ในกรณีที่ภิกษุสองฝ่ายมีความคิดเห็นต่างกันโดยอรรถ แต่ลงกันได้โดยพยัญชนะ หรือมีความเห็นตรงกันโดยอรรถ แต่ต่างกันโดยพยัญชนะ ก็ทรงแนะนำให้เข้าหาภิกษุผู้ว่าง่ายสอนง่ายกว่า และปฏิบัติอย่างเดียวกัน สรุปว่าทรงให้หลีกเลี่ยงการวิวาทกัน ด้วยความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ในเรื่องพระธรรมวินัยโดยประการทั้งปวง เรื่องวิธีคิดก่อนโจทย์อาบัติภิกษุอื่น เมื่อมีภิกษุรูปหนึ่งต้องอาบัติ ก่อนจะโจทย์อาบัติภิกษุรูปนั้นทรงแนะนำว่า อย่าเพิ่งโจทย์ในทันทีทันใด ให้พิจารณาดูภิกษุรูปนั้นก่อนว่าเป็นบุคคลเช่นใด โดยประทานหลักการไว้5ข้อคือ 1. โจทย์ไปแล้วไม่เกิดความยุ่งยากแก่ตัวเองและไม่ขัดข้องหมองใจแก่ผู้ถูกโจทย์ เพราะเธอไม่เป็นคนมักโกรธไม่ผูกโกรธไม่ถือทิฏฐิ ยอมออกจากอาบัติแต่โดยดี สามารถที่จะช่วยให้ออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลได้อย่างนี้ควรโจทย์ 2. โจทย์ไปแล้วจะเกิดความยุ่งยากแก่ตัวเอง ผู้ต้องอาบัติจะขัดเคืองใจ เพราะเธอเป็นคนมักโกรธ แต่เธอก็จะออกจากอาบัติแต่โดยดี สามารถที่จะช่วยให้ออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลได้ ความยุ่งยากของตัวเองและความขัดเคืองใจของผู้ต้องอาบัตินั้นเป็นเรื่องเล็กน้อย การที่ช่วยให้เธอออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลเป็นเรื่องใหญ่กว่า อย่างนี้ก็ควรโจทย์ 3. โจทย์ไปแล้ว ความยุ่งยากจะเกิดแก่ตัวเอง และผู้ต้องอาบัติจะไม่ขัดเคืองใจ เพราะเธอเป็นคนไม่มักโกรธ สามารถจะช่วยให้เธอออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลได้ ความยุ่งยากที่จะเกิดแก่ตัวเองนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อย เรื่องที่จะช่วยให้เธอออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลยิ่งใหญ่กว่า อย่างนี้ก็ควรโจทย์ 4. โจทย์ไปแล้วความยุ่งยากจะเกิดแก่ตัวเอง ทั้งผู้ถูกโจทย์ก็จะขัดเคืองใจ เพราะเธอเป็นคนมักโกรธ ยากที่จะออกจากอาบัติ แต่ก็คิดว่าจะสามารถช่วยให้เธอออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลได้ ความยุ่งยากที่จะเกิดแก่ตัวเอง และความขัดเคืองใจของผู้ถูกโจทย์เป็นเรื่องเล็กน้อย เรื่องที่ยิ่งใหญ่กว่า คือการช่วยให้เธอออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศล อย่างนี้ก็ควรโจทย์ 5. โจทย์ไปแล้ว ความยุ่งยากจะเกิดแก่ตัวเอง และผู้ถูกโจทย์ก็จะขัดเคืองใจ เพราะเธอเป็นคนมักโกรธ ยากที่จะออกจากอาบัติ ทั้งคิดว่าไม่สามารถจะช่วยให้เธอออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลได้ อย่างนี้ต้องไม่ละเลยอุเบกขาในภิกษุประเภทนี้ คือให้วางใจเป็นกลาง เรื่องวิธีระงับการวิวาทบาดหมางระหว่างภิกษุด้วยกัน ตรัสสอนต่อไปว่า เมื่อเกิดการพูดยุแย่ ตีเสมอกันด้วยทิฏฐิ ผูกใจเจ็บกัน ไม่เชื่อถือกัน ไม่ยินดีต่อกัน ให้เข้าไปหาภิกษุผู้ว่าง่ายสอนง่าย แล้วบอกกล่าวว่า การที่เป็นกันเช่นนั้น ถ้าพระสมณะหมายถึงพระพุทธองค์ทราบเข้า ก็จะทรงติเตียนเอาได้ เมื่อมีภิกษุอื่นๆถามว่า การที่ภิกษุเป็นกันเช่นนี้ จะทำนิพพานให้แจ้งได้หรือไม่ ก็จะต้องตอบว่าเป็นไปไม่ได้ และเมื่อภิกษุสามารถทำให้ภิกษุด้วยกัน ซึ่งมีความบาดหมางต่อกัน ให้ออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลได้สำเร็จแล้ว เมื่อถูกถามว่าทำสำเร็จแล้วหรือ ทรงแนะนำให้ตอบว่า เรื่องนี้ข้าพเจ้าได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ทรงแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้า เมื่อได้ฟังธรรมของพระองค์แล้ว ข้าพเจ้าก็ได้กล่าวแก่ภิกษุเหล่านั้น ภิกษุเหล่านั้นได้ฟังแล้ว ก็ออกจากอกุศลดำรงอยู่ในกุศล ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุตอบอย่างนี้ ชื่อว่าไม่ยกตน ไม่ข่มคนอื่น เป็นการกล่าวธรรมที่ถูกต้องตามธรรม และการกล่าวตามกันอันชอบด้วยธรรมใดๆ ก็จะไม่ถูกตำหนิได้ จบกินติสูตร กินติสูตร เรื่องโพธิปักขิยธรรมคืออภิธรรม คราวหนึ่ง เมื่อประทับอยู่ที่ป่าชัด ซึ่งเป็นที่บวงสรวงทวยเทพใกล้เมืองกุสินารา พระพุทธองค์ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาเข้าเฝ้าเพื่อรับฟังพระโอวาท ทรงเริ่มด้วยพระดำรัสถามภิกษุเหล่านั้นว่า มีความคิดอยู่ในใจบ้างไหมว่า พระองค์ทรงแสดงธรรมก็เพื่อให้ได้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ หรือเพื่อเป็นนั่นเป็นนี่ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ไม่เคยมีความคิดในใจเช่นนั้นเลย มีแต่คิดกันว่า ทรงแสดงธรรมก็เพื่อให้เกิดประโยชน์เกื้อกูล เพื่ออนุเคราะห์เป็นสำคัญ เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลเช่นนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ธรรมที่ทรงแสดงเพื่อการตรัสรู้ คือสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด สำหรับธรรมเหล่านั้น ขอให้ยินดีพร้อมเพรียงกัน อย่าทะเลาะกัน จงใฝ่ใจศึกษาให้ดี ภิกษุทั้งหลาย เมื่อพวกเธอนั้นสามัคคีกัน ยินดีต่อกัน ไม่วิวาทกัน ใฝ่ใจศึกษาธรรมเหล่านั้นอยู่ ก็อาจจะมีภิกษุสองฝ่าย พูดต่างกันในอภิธรรม อภิธรรมในที่นี้หมายถึงธรรมเจ็ดหมวด มีสติปัฏฐานสี่เป็นต้น ซึ่งมีชื่อว่าโพธิปักขิยธรรม ธรรมฝ่ายปัญญาตรัสรู้ จะเห็นได้ว่าความหมายเดิมของคำว่าอภิธรรม หมายถึงธรรมอันยิ่ง ซึ่งได้แก่ธรรมส่วนพิเศษหรือธรรมส่วนพิสดาร ทำหน้าที่แจกแจงแนวทางปฏิบัติเพื่อการตรัสรู้ ถ้าถือว่าอริยสัจสี่เป็นปัญญาตรัสรู้ ธรรมเจ็ดหมวดนี้ก็คือหนทางไปสู่อริยสัจสี่นั้น เรื่องให้อยู่ข้างภิกษุผู้ว่าง่ายสอนง่าย เมื่อภิกษุมีความเห็นแตกต่างกันในธรรมเจ็ดหมวดนั้น เป็นสองรูปหรือสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างกันโดยอรรถหรือโดยพยัญชนะ ทรงแนะนำว่า ถ้าเห็นว่ารูปใดเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายกว่า ให้เข้าไปหาภิกษุรูปนั้น คำว่าว่าง่ายสอนง่ายกว่า แปลจากคำบาลีว่า สุวัจจตโร หมายถึงภิกษุผู้มีลักษณะเชื่อฟังคำสอนด้วยความเคารพ ไม่หัวดื้อไม่โอ้อวด แล้วบอกกล่าวเธอว่า อะไรที่เป็นความเห็นแตกต่างกันโดยอรรถและโดยพยัญชนะ ก็ให้ถือว่าเป็นความเห็นที่แตกต่างกัน อย่าถึงกับต้องวิวาทกันเลย กับภิกษุรูปอื่นๆก็เหมือนกัน ให้เลือกเข้าหาภิกษุผู้ว่าง่ายสอนง่ายเข้าไว้ แล้วบอกกล่าวอย่างเดียวกัน โดยวิธีนี้ ขอให้พวกเธอจำข้อที่ภิกษุทั้งสองฝ่ายนั้นถือผิด ว่าเป็นข้อผิด เมื่อจำไว้ถูกต้องแล้ว ก็พึงกล่าวแต่ข้อที่เป็นธรรมเป็นวินัย ในกรณีที่ภิกษุสองฝ่ายมีความคิดเห็นต่างกันโดยอรรถ แต่ลงกันได้โดยพยัญชนะ หรือมีความเห็นตรงกันโดยอรรถ แต่ต่างกันโดยพยัญชนะ ก็ทรงแนะนำให้เข้าหาภิกษุผู้ว่าง่ายสอนง่ายกว่า และปฏิบัติอย่างเดียวกัน สรุปว่าทรงให้หลีกเลี่ยงการวิวาทกัน ด้วยความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ในเรื่องพระธรรมวินัยโดยประการทั้งปวง เรื่องวิธีคิดก่อนโจทย์อาบัติภิกษุอื่น เมื่อมีภิกษุรูปหนึ่งต้องอาบัติ ก่อนจะโจทย์อาบัติภิกษุรูปนั้นทรงแนะนำว่า อย่าเพิ่งโจทย์ในทันทีทันใด ให้พิจารณาดูภิกษุรูปนั้นก่อนว่าเป็นบุคคลเช่นใด โดยประทานหลักการไว้5ข้อคือ 1. โจทย์ไปแล้วไม่เกิดความยุ่งยากแก่ตัวเองและไม่ขัดข้องหมองใจแก่ผู้ถูกโจทย์ เพราะเธอไม่เป็นคนมักโกรธไม่ผูกโกรธไม่ถือทิฏฐิ ยอมออกจากอาบัติแต่โดยดี สามารถที่จะช่วยให้ออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลได้อย่างนี้ควรโจทย์ 2. โจทย์ไปแล้วจะเกิดความยุ่งยากแก่ตัวเอง ผู้ต้องอาบัติจะขัดเคืองใจ เพราะเธอเป็นคนมักโกรธ แต่เธอก็จะออกจากอาบัติแต่โดยดี สามารถที่จะช่วยให้ออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลได้ ความยุ่งยากของตัวเองและความขัดเคืองใจของผู้ต้องอาบัตินั้นเป็นเรื่องเล็กน้อย การที่ช่วยให้เธอออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลเป็นเรื่องใหญ่กว่า อย่างนี้ก็ควรโจทย์ 3. โจทย์ไปแล้ว ความยุ่งยากจะเกิดแก่ตัวเอง และผู้ต้องอาบัติจะไม่ขัดเคืองใจ เพราะเธอเป็นคนไม่มักโกรธ สามารถจะช่วยให้เธอออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลได้ ความยุ่งยากที่จะเกิดแก่ตัวเองนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อย เรื่องที่จะช่วยให้เธอออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลยิ่งใหญ่กว่า อย่างนี้ก็ควรโจทย์ 4. โจทย์ไปแล้วความยุ่งยากจะเกิดแก่ตัวเอง ทั้งผู้ถูกโจทย์ก็จะขัดเคืองใจ เพราะเธอเป็นคนมักโกรธ ยากที่จะออกจากอาบัติ แต่ก็คิดว่าจะสามารถช่วยให้เธอออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลได้ ความยุ่งยากที่จะเกิดแก่ตัวเอง และความขัดเคืองใจของผู้ถูกโจทย์เป็นเรื่องเล็กน้อย เรื่องที่ยิ่งใหญ่กว่า คือการช่วยให้เธอออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศล อย่างนี้ก็ควรโจทย์ 5. โจทย์ไปแล้ว ความยุ่งยากจะเกิดแก่ตัวเอง และผู้ถูกโจทย์ก็จะขัดเคืองใจ เพราะเธอเป็นคนมักโกรธ ยากที่จะออกจากอาบัติ ทั้งคิดว่าไม่สามารถจะช่วยให้เธอออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลได้ อย่างนี้ต้องไม่ละเลยอุเบกขาในภิกษุประเภทนี้ คือให้วางใจเป็นกลาง เรื่องวิธีระงับการวิวาทบาดหมางระหว่างภิกษุด้วยกัน ตรัสสอนต่อไปว่า เมื่อเกิดการพูดยุแย่ ตีเสมอกันด้วยทิฏฐิ ผูกใจเจ็บกัน ไม่เชื่อถือกัน ไม่ยินดีต่อกัน ให้เข้าไปหาภิกษุผู้ว่าง่ายสอนง่าย แล้วบอกกล่าวว่า การที่เป็นกันเช่นนั้น ถ้าพระสมณะหมายถึงพระพุทธองค์ทราบเข้า ก็จะทรงติเตียนเอาได้ เมื่อมีภิกษุอื่นๆถามว่า การที่ภิกษุเป็นกันเช่นนี้ จะทำนิพพานให้แจ้งได้หรือไม่ ก็จะต้องตอบว่าเป็นไปไม่ได้ และเมื่อภิกษุสามารถทำให้ภิกษุด้วยกัน ซึ่งมีความบาดหมางต่อกัน ให้ออกจากอกุศลมาอยู่ในกุศลได้สำเร็จแล้ว เมื่อถูกถามว่าทำสำเร็จแล้วหรือ ทรงแนะนำให้ตอบว่า เรื่องนี้ข้าพเจ้าได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ทรงแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้า เมื่อได้ฟังธรรมของพระองค์แล้ว ข้าพเจ้าก็ได้กล่าวแก่ภิกษุเหล่านั้น ภิกษุเหล่านั้นได้ฟังแล้ว ก็ออกจากอกุศลดำรงอยู่ในกุศล ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุตอบอย่างนี้ ชื่อว่าไม่ยกตน ไม่ข่มคนอื่น เป็นการกล่าวธรรมที่ถูกต้องตามธรรม และการกล่าวตามกันอันชอบด้วยธรรมใดๆ ก็จะไม่ถูกตำหนิได้ จบกินติสูตร กินติสูตร เรื่องโพธิปักขิยธรรม